สวัสดีค่ะ Nillaya Tarot นะคะ และนี่ก็คือสถานการณ์นะคะ เส้นทางความรักของคนโสดของผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนาธนู ประจำเดือนธันวาคม 2565 เราจะไปดูกันนะคะ ว่าตอนนี้ energy ของชาวธนูเป็นอย่างไร และใครคนนั้นนะคะที่อาจจะมีตัวตนหรือว่าไม่มีตัวตนก็ได้ของชาวธนูเนาะตอนนี้เขาไปถึงไหนแล้วในเส้นทางแห่งความรักของชาวธนูนะคะ แล้วก็ไปดูสถานการณ์แล้วก็แนวโน้มกัน เราไปเช็ค energy ของชาวธนูในช่วงนี้กันก่อนนะคะ เป็นยังไงบ้าง ธนูที่เป็นคนโสดนะคะ คนโสด2เหรียญมีเรื่องต้องคิดหรือต้องตัดสินใจอะไรหรือเปล่านะคะ10ดาบเคยเจอกับเหตุการณ์อะไรที่มันเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสมาบ้างนั่นเองนะคะ แต่ก็ยังมีความคิดมากอยู่นะคะ9ดาบ The Magician แต่เร็วๆนี้คุณกำลังจะเริ่มต้นบทบาทใหม่ชีวิตใหม่นะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถมากๆ คุณกำลังจะ move on นะคะ จากสิ่งเก่าๆนะ แล้วก็ คุณอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาด้วยนั่นเองนะคะ เอาล่ะ นี่ก็คือใน energy นะของ ชาวธนูเองนะคะ คุณอาจจะมีเรื่องที่ต้องคิดต้องตัดสินใจได้ในช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องการงาน การเงินก็ได้นะคะ หรือแม้แต่ในเรื่องของความรัก เช่นว่าใครบางคนที่เคยเจอกับอดีตเรื่องราวอันแสนเจ็บปวดมา ก็คือเราคิดว่ามันถึงเวลาหรือยังที่เราจะ move on นะคะ ที่เราจะเริ่มต้นใหม่ หันกลับมานะคะ รักตัวเองสักที เพราะว่าที่ผ่านมาก็คิดมากมาเยอะ อาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณต้องคิดมากนะอาจจะไม่ใช่เรื่องของความรักอย่างเดียวนะคะ มันมีอะไรที่เข้ามาเป็นปัญหาถาโถม ให้กับชาวธนูนะคะ เป็นสิ่งที่ ท้าทายชาวธนูมากๆนะ แล้วก็อาจจะแบบมันเป็นการเหมือนกับผลักดันนะคะ ให้ชาวธนูเนี่ยจะได้ลุกขึ้นมานะคะ หันกลับมาเริ่มต้นใหม่กับตัวเองอีกครั้งหนึ่ง นี่ก็คือ The Magician นะคะ เป็น คนที่มีความพร้อมแล้วที่จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้านะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนมีความสามารถ มีความคิดสร้างสรรค์ที่จะแบบว่าสรรสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมานะคะ ด้วยมือของคุณ ด้วยความสามารถของคุณนั่นเอง ช่วงนี้คุณจะมี ความสามารถทักษะที่ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ ล้นเหลือเลยทีเดียวนะ แล้วก็พร้อมสำหรับสิ่งใหม่ๆ นี่ก็คือการที่จะมุ่งหน้าไปสู่ความสำเร็จข้างหน้าแล้ว นะ ฉันจะต้อง ออกไปจาก วังวนนะคะ หรือออกไปจากความทุกข์ความเศร้า หรือแม้แต่สิ่งที่เราเคยอยู่แล้วเราเครียดเราตกอยู่ใน ความยากลำบากอะไรก็ตาม เรามีความรู้สึกว่าต่อไปนี้นะคะ ฉันจะต้องมีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม นั่นเอง นี่ก็คือใน energy ของธนูนะคะ ต่อไปเราจะไปดู energy นะ ซึ่งอาจจะเป็นของใครคนนั้นนะคะ ใครคนนั้นเขาเป็นอย่างไร 9ถ้วย The Star 4เหรียญ 5ไม้ และ8เหรียญนะคะ เอาละสำหรับคนคนนี้นะคะ เขาคนนั้น นะคะ เขาจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่สามารถที่จะมีความสุขแล้วก็แฮปปี้อยู่ได้ด้วยตัวเองเลยนะ จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่มีพลังงานที่ดีพอสมควรเลยทีเดียว นะคะ แล้วก็ เขาพอใจกับสิ่งที่เขาประสบความสำเร็จนะคะ บางคนเนี่ย <coughs> เขาอาจจะมี สิ่งต่างๆมากเกินกว่าคนอื่นๆด้วยก็ได้นะคะ อย่างเช่น คนอื่นอาจจะมีบ้านหนึ่งหลัง เขาอาจจะมีบ้านสองหลังอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ คือมีสิ่งใดที่อาจจะแบบมันเกินความจำเป็นอะไรเงี้ย ใช้ชีวิต สุขสำราญนะคะ สนุกสนาน คนคบคนคุยเยอะนะ แล้วก็ อาจจะเป็นเพราะว่าเขายังโสดก็ได้เนาะ เพราะว่าเขาโสดนะคะ เขาก็เลยมีตัวเลือกทางเลือกเยอะ มีเสน่ห์อะไรแบบนั้นนะคะ ทีนี้เนี่ย The Star ขึ้นมา เขาเป็นคนที่โดดเด่นมากๆนะคะ โดดเด่นในแวดวงสังคมของเขานะ หรือเขาเป็นผู้มีชื่อเสียงก็ได้นะคะ เขามีชื่อเสียง เขาอาจจะเป็นเซเลบ เป็นดารานักร้องนะคะ เรียกว่า เป็นจุดโดดเด่นนะ แล้วก็มีเสน่ห์มากๆเลยทีเดียว นะคะ คนคนนี้เนี่ยเขารู้จักในเรื่องของการบริหารจัดการชีวิตได้ดีเยี่ยมเลยนะ เรื่องของการใช้จ่ายหรืออะไรต่ออะไรเนี่ยนะคะ เขามีทรัพย์สมบัติที่แบบ มาจากการเก็บออมของเขานะคะ แล้วก็จากการแบบ รู้จักใช้ของเขานะ แต่เขาเป็นคนที่อาจจะ เรียกว่าขี้หึงขี้หวงพอสมควรเลยทีเดียวนะ ถ้าคุณน่ะเป็นแฟนเขา เขาจะหึงคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องราวที่แบบ ทะเลาะ นะคะ ทะเลาะด้วยความหึงหวงได้เลยทีเดียวนะ ในเรื่องของ ความเห็นระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีบางอย่างที่มันแตกต่างกันนะคะ เขาเป็นคนที่ทำงานเก่งด้วยนะ ตอนนี้ เขาต้องทำงานนะคะ หลายๆอย่างในเวลาเดียวกันเลยทีเดียว นะคะ แล้วก็มีงานเข้ามาเรื่อยๆอะไรแบบนี้เนาะ คนคนนี้เนี่ยเขาจะเข้ามาหาคุณด้วยรูปลักษณ์ที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็ เขาค่อนข้างจะสม่ำเสมอนะ ถ้าเขาจะเข้ามาหาคุณเนี่ยนะคะ แต่มันจะเป็นสิ่งที่เกิดในอนาคตนะ การที่เขาจะเข้ามาหาคุณนะคะ เขาจะเรียกว่าเข้ามาแบบเช้าถึงเย็นถึงส่งข้อความนะคะ เป็นเวลาหรืออะไรประมาณนั้นเลยนะ แต่คุณกับเขาอะ อาจจะมีเรื่องราวบางอย่างแบบหมายถึงอาจจะมีคำพูดบางอย่างที่แบบว่า ไม่เห็นด้วยหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ไม่เห็นด้วยต่อกัน มีจุดขัดแย้งเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย ให้พอแบบว่า มันไม่น่าเบื่อจนเกินไปนั่นเองนะคะ เพราะว่าบางทีก็อาจจะเป็นคนที่ขี้เบื่อเหมือนกัน เอาละนี่ก็คือใน energy ของเขาคนนั้น ต่อไปนะคะ เราจะไปดูสถานการณ์ และแนวโน้มจะเป็นอย่างไรนะคะ สถานการณ์และแนวโน้ม ของ ความรักคนโสดนะ จะเป็นยังไงนะคะ Justice คุณอาจจะมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจ 2ถ้วย 8ถ้วย 2ดาบ คุณมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจจริงๆนะ แต่อาจจะยังไม่รู้ว่าจะตัดสินใจอย่างไรดี มีคิด กลั่นกรองเยอะแยะเลย ข้อดีข้อเสียนะคะ King of Swords มีใครบางคนนะคะ แอบสนใจคุณอยู่ด้วยนะ โดยเฉพาะชาวธาตุลม 8 เหรียญ เขากำลังจะเข้ามาให้ความสนใจคุณนะคะ Four of Cups แต่ดูเหมือนว่า คุณจะ ไม่สนใจเขาในตอนแรก The Hangman เขาก็เลย ทำเป็นไปต่อไม่ถูกเลยนะคะ ทำได้เลยแบบว่า หันกลับเข้าไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง เพราะว่า กลัวคุณกลัวโดนคุณปฏิเสธนั่นเองนะคะ เอาล่ะ เป็นยังไงบ้างในเรื่องราวของคุณนะคะ การคิดตัดสินใจของคุณเนี่ยมันเนื่องมาจากคุณอาจจะเคย ที่แบบ มีใครบางคนเดินจากคุณไปเนาะ หรือว่าคุณเนี่ยเดินออกมาจากความสัมพันธ์นะคะ ที่คุณเคยมีความคิดว่า เฮ้ยมันเป็นความรักที่ใช่ที่สุดแล้วนะคะ เป็นแบบรักกันมากเลยอะไรเงี้ยนะ หรือว่ามันเป็นอุดมคติของคุณอะนะคะ ที่แบบ อยากที่จะได้ความรักที่มันแบบสมบูรณ์แบบอะไรอย่างนั้นเนาะ แต่แล้วมันก็ ไม่ใช่ มันก็ไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าเราไปมีความรู้สึกแบบชอบใครแล้วในที่สุดมันก็เงียบหายไปอะไรแบบนั้นนะคะ ทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยแน่ใจกับตัวเองเท่าไหร่ นะคะ ว่า ควรจะไปต่อกับความรักครั้งนี้ไหม แต่แล้วจู่ๆก็มีใครบางคนเข้ามานะคะ คนนี้เนี่ยเขามีความเป็นผู้นำสูงมากๆเลยนะ แล้วก็แบบอาจจะมีแบบท่าทีเฉยเมย หรือว่าดูหยิ่งๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีฟอร์มเยอะ นะคะ แล้วก็ใช้คำพูดตรงไปตรงมาด้วย นะคะ มิถุนตุลกุม ค่อนข้างโดดเด่นนะ แล้วเขาก็ทำงานเก่ง คุณอาจจะพบเจอกับเขาในเรื่องของ การทำงานก็ได้นะคะ อาจจะมีเรื่องของงานหรืออะไรที่เกี่ยวข้องนะคะ หรือว่าแบบ สองคนเนี่ยนะคะ มีภาระหน้าที่เรื่องการงานที่กำลังยุ่งๆอยู่เนาะ เขาดูเป็นคนดุๆด้วยนะคะ ทีนี้เขาเข้ามาเนี่ยดูเหมือนว่าคุณแบบ จะยังไม่แน่ใจนะคะ หรือว่ายังไม่ค่อยเชื่อใจว่าเอ๊ะจะ รับ ไมตรีจากคนคนนี้ดีหรือเปล่าอะไรแบบนั้นนะคะ เพราะว่าคุณก็อาจจะยังรู้สึกเบื่อหน่ายกับเรื่อง คืออาจจะเบื่อกับเรื่องของความรักที่มันแบบเห็นภายนอกอะไรอย่างเงี้ยว่ามีคนเสียใจผิดหวังอกหักกับความรักอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยเรา จะเข้าไปอยู่ในความรักครั้งนี้ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ บางทีเราก็อาจจะอยากมีความรักแหละ แต่เราก็อยากมีความรักที่ดีอะไม่อยากแบบผิดหวังอะไรแบบนั้นนะคะ แล้วเขาเข้ามาเนี่ย อย่างที่บอกเขาอาจจะแบบมีความขัดแย้งอะไรแบบนี้นะคะทำให้คุณไม่ค่อยแน่ใจนั่นเอง The Hangman นะคะ The Hangman เนี่ยเป็นฝ่ายเขาเนาะพอเขาเห็นคุณเหมือนแบบ เอ้ยไม่สนใจเขาหรือเปล่านะคะเขาเลยถอยไปตั้งหลักนะคะถอยไปตั้งหลักเพื่อที่จะ กลับไปดูตัวเองอีกครั้งหนึ่งอะนะว่าเอ๊ะมันมีอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่าหรือว่า ทำให้เขาเริ่มไม่ค่อยแน่ใจละนะคะว่าเขาควรจะเข้ามาไหมคู่ควรกับความรักครั้งนี้ไหมนั่นเองนะคะเพราะว่าสิ่งที่คุณปรารถนาก็คือ ความจริงใจความเป็นมิตรภาพความอ่อนโยนนะคะใครบางคนที่แบบเหมือน เข้ามานะคะในลักษณะที่มีความอบอุ่น นะคะมีความห่วงใย อะไรแบบนี้นะคะนั่นคือสิ่งที่คุณต้องการเนาะ หรือว่าเป็น เรื่องของโชคชะตานะคะแต่ในที่สุดเนี่ย คุณอาจจะหลีกหนีไม่ได้นะคะในเรื่องของโชคชะตาเนาะในเรื่องราวของความรักครั้งนี้นะคะ The Wheel ถ้าหากคุณเนี่ยแบบเป็นโสดมาเนาะแล้วแบบเหมือนกับ เป็นโสดมานานแล้วก็ หรืออาจจะเป็นเพิ่งเป็นโสดก็แล้วแต่แต่แบบเหมือนมีความรู้สึกว่า มันค่อนข้างที่จะเหงาเหงาอะไรอย่างเงี้ยนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะเข้ามาแหละ นะจะมีโชคชะตาเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของคุณนับจากนี้เป็นต้นไปแล้วนะคะจะไม่มีอะไรเหมือนเดิมแล้วนะ ส่วนเรื่องของคนเก่าๆจะมาวนเวียนไหมก็ลองดูนะคะบางทีคุณอาจจะยังคิดถึงคนเก่านะอยากจะ move on แต่บางครั้งก็แบบเหมือน หวนคิดไปถึงคนเก่าๆอะไรแบบนั้นนะคะเขาอาจจะเข้ามาวนเวียนให้คุณเห็นก็ได้แต่ว่า คุณจะยอมรับไหมก็ดูคุณแบบ ยังไม่ค่อยอยากยอมรับใครในตอนนี้ให้มันแบบ ง่ายเกินไปหรือว่าเร็วเกินไปก็ได้นะคะสำหรับชาวธนู โอเคนี่ก็คือนะคะในเรื่องราวของคนโสดนะสำหรับ EP ที่ 1 ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์นะคะ คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัว หรือว่าสมัครเรียนคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ Oracle นะคะ เข้ามาได้นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็โชคดีมีความสุข ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ